สวัสดีครับ ผมช่างทันนะนี้ มีมีดเหล็กตลับลูกปืนมาขายนะครับผม สำหรับท่านใดที่สนใจเหล็กตลับลูกปืนเป็นเหล็ก ตลับลูกปืนแท้ๆนะครับผมด้ามบ้องนะครับผมถักหวายปลอกห้านะครับผม ตัวนี้สเปคใบยาวจะอยู่ที่ สิบเอ็ดนิ้วนะครับผมเริ่มจากตรงนี้จากคอนี้นะครับผมสิบเอ็ดนิ้ว กว้าง หนึ่งจุดห้า นะครับผม สันหนาห้ามิลนะครับผม ด้ามนี้ ห้าจุดห้า นิ้วนะครับผมถักหวายปลอกห้านะครับผม หวายนี้จะถักคาบ้องนะครับผมไม่ไม่สามารถถอดออกมาได้นะครับเพราะว่ามันเป็นเหล็กตัวเดียวกันนะครับผมตัวนี้ถักหวายปลอกห้ามีห้าสิบสองวงนะครับผมเป็นลายไทย นะครับผมสวยเลยแหละครับผม ด้ามบ้องถักหวายนะครับผมท่านอาจจะมองไม่ชัดหน่อยเพราะว่าแสงมันย้อนนะครับผม เอ่อเหล็กตัวนี้ เดี๋ยวเรามา test ดูนะครับผมหลังจากเราทำ annealing ไปสองชั่วโมงนะครับผมในเตาถ่านนะครับผมแช่ค้างไว้ สองชั่วโมงแล้วก็มาทำ normal line อีกห้ารอบนะครับผมรอบละห้าสิบ เอ่อลดลงทีละห้าสิบ ห้าสิบนะครับผมแล้วก็มาทำการ quenching นะครับผมในน้ำมันดูนะครับผมลองเอามา ทำการ hardening ในน้ำมันนะครับผม ชุบแข็งในน้ำมันแล้วก็ทำการ อบเอ่อ tempering ในอุณหภูมิสองร้อยในเตาอบนะครับผมในเตาอบ เป็นรอบละหนึ่งชั่วโมงนะครับผมเป็นสองรอบนะครับผมเดี๋ยวเรามา test ดูตาไผ่ ว่าจะยังรักษาคมดีหรือเปล่านะครับผมเอ่อส่วนใหญ่เหล็กตลับลูกปืนมันจะเปราะนะครับผมเดี๋ยวเราลองดูว่าเราทำกระบวนการ เอ่ออบชุบมาแล้วจะมีประสิทธิภาพดีแค่ไหนนะครับผมเดี๋ยวลองกับตาไผ่ดูนะครับผม เนี่ยครับผมไผ่แท้ๆเลยเนี่ย เนี่ยครับผมไผ่แบบนี้เลยนะครับ เนี่ยโอ้โหกินไม้ดีนะครับผมเนี่ย เนี่ยครับผม ตานี่ใหญ่ๆเลยนะครับผมก็เป็นไม้กึ่งสดกึ่งแห้งนะครับผม เดี๋ยวลองดู นะครับผมว่าจะยังรักษาคมดีหรือเปล่ามีดจะแตกหรือเปล่านะครับผม ฟันสวนลงไปเลยนะครับผม มีดตลับลูกปืนส่วนใหญ่มันจะใช้งานหนักๆไม่ได้นะครับผมเนี่ยครับผม ตาไม่ปล่อย แดงแจ๋เลยนะครับผม เนี่ย เห็นไหมครับ คมก็ยัง อยู่ดีนะครับผมยังไม่แตก เหล็กพวกนี้มันอุณหภูมิชุบมันอยู่ที่ประมาณ แปดร้อยสี่สิบไม่เกินแปดร้อยหกสิบนะครับผมถ้าเกินกว่านั้น เกณฑ์จะเป็นเม็ดนะครับผมเวลาเกณฑ์เป็นเม็ดเวลาเราฟันแล้วคมมันจะหลุดออกไปเลยนะครับผมหลังจากเราคืนไฟ คือเม็ดมันโตอะเกณฑ์โตพูดง่ายๆเอ่อการทำให้เม็ดเม็ดมันละเอียด มัน ค่อนข้างซับซ้อนแล้วก็ยุ่งยากนะครับผม แล้วก็ถ้าว่าทำมาไม่ละเอียดมันก็จะฟันอะไรหนักๆไม่ได้นะครับผมมันจะแตกนะครับผม ถ้าเราไม่ทำการ annealing มันก็ มันก็เกณฑ์มันก็โตนะครับผม มันแข็งนะผมตาไผ่พวกเนี้ย ไม่ไม่อ่อนเลยแหละ เนี่ย ครับผม เนี่ย ไม่ใช่ไม้อ่อนนะพี่นะไม้แก่เลยแหละเนี่ยเนี่ย ไม้แก่แล้วแหละ ก็ ยังไม่แตกนะครับผม เนี่ยเดี๋ยวลองฟัน <coughs> ลำดูนะครับผมฟันไม้ลำลำใหญ่ๆแบบนี้ดู เนี่ยครับผมกินเข้าไป เนี่ยกินเข้าไปดูสิ เนี่ยครับผม เนี่ย กินดีนะครับผม เนี่ยฟันเต็มที่ได้เลย กระดงกระดูกนี่ไม่ต้องไปกลัวนะครับผมเราอบชุบมาเต็มที่ไม่มีเปราะนะครับผม อัดไปได้เลย เนี่ยครับผมเหล็กตลับลูกปืนอัดไปได้เลยอัดไปได้เลยนะครับผม อัดไปได้เลย เนี่ยครับผม ไผ่ก็ ฟันใช้ได้ดูรอยแผลกินนะครับผม ผมเจี๊ยบนะครับผม ก็โอเคครับผมถือว่าผมพัฒนาเหล็กตัวนี้พอสมควร ไปลองในตาไผ่ตัวนี้ดูนะครับผมฟันสวนลงไปเลย ก็อาจจะมองไม่ชัดไปถอยมาหน่อย มันใหญ่แล้วก็หนานะพี่นะตาไผ่นี่ มันไม่ได้อ่อนนะ พี่ดูดิ คือแข็งเลยแหละนะครับผมแข็งพอใช้งานเลยแหละนะครับผม เนี่ยครับผมกินไม้ กระดงกระดูกนี่ไม่ต้องกลัวนะครับผมฟันไปได้เลย นะครับ มันเหนียวและแข็งนะครับผมเพราะว่าเม็ดเกรนมันละเอียดนะครับ ลุยหนักๆได้เลย ตรงนี้แห้งหน่อยนะแห้งหน่อยก็กินได้ ฟันก็เป็นเลย นะครับผม ก็โอเค คมก็ยังไม่มีรอยแตกหรือว่ารอยหัก หรือว่ารอยยู่ตัวนะครับผม โอเคเดี๋ยวมาดูกัน เอ่อ การชุบจะควบคุมด้วย เครื่องยิงอินฟราเรดนะครับผม คมนี่หวานแบบ ดูสิครับรักษาคมดีดีนะครับผมเหล็กตลับปูน เนี่ยครับผม หอบ <laughs> คนฟันหอบนะครับผมเนี่ยครับผม แจม ข้อเสียอย่างเดียวของมันคือถ้าเราพัฒนาโครงสร้างมันไม่ได้มันจะ ใช้งานหนักๆไม่ได้นะครับผมคือมันกรอบอะพูดง่ายๆ เหล็กพวกนี้ถ้าเรา เผาตีมานะครับผม แล้วมาตั้งให้เย็นในอากาศขณะที่มันแดงอ่ะ เม็ด grain มันจะเป็นเม็ดที่โตๆนะครับผมเป็นเม็ดหยาบแล้วต่อให้เราไม่ชุบนะครับผมถ้าทำตกพื้นถ้าเป็นใบมีดแบบนี้แล้วทำตกพื้นปลายนี่คือหักเลยนะครับผม โดยไม่ได้ชุบนะครับผมทีเนี้ยกระบวนการที่จะทำให้มัน เม็ด grain มันเนี่ยคือเป็นเนื้อเดียวกันนะครับผมมันยากนะครับผมการที่ถ้าทำแบบนี้มันต้องคุมอุณหภูมิมันต้องชะลอมันต้องโชกนะครับผม กระบวนการผลิตมันอ่ะค่อนข้างทำยากนะครับผมเหล็กพวกนี้แต่ว่าประสิทธิภาพอ่ะรักษาคมดีนะครับผมเพราะว่ามันเป็นเหล็กอลลอยนะครับผม มันมีโครเมียมผสมนะครับผมมันเป็นเหล็กกึ่งอลลอยนะครับผมเนี่ยเนี่ย คือเป็นเหล็กที่รักษาคมดีครับผม แต่งานหนักอ่ะ ทำยากถ้าคนพัฒนาโครงสร้างไม่ได้คืองานหนักแบบสับกระดงกระดูกหรือตาไผ่มันจะทำไม่ได้นะครับผม <coughs> เนี่ยครับผมแบบเนี้ยตาไผ่แบบเนี้ยเนี่ย นะครับฟันไปเลย ไม่ต้องกลัวนะ เหล็กตลับลูกปืนนี่มัน ใครว่ามันเปราะนะมันไม่เปราะนะครับผม เนี่ย ฟันสวนฟันย้อนก็ได้นะเนี่ย ฟันสวนฟันย้อน เนี่ยครับผม เนี่ยครับผมดัดได้เลยเนี่ย ดัดได้เลยเนี่ย เนี่ยไม่หักเนี่ย เนี่ยดัดได้เลยเนี่ย เนี่ยดัดได้เลยเนี่ยปลาย แต่ก็ไม่แนะนำให้เอาไปงัดแบบนี้นะครับผมมีดผมมันไม่ได้เอามาทำให้งัดนะครับผม คือเราก็ทดสอบดูครับผมมันเปราะหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวลองจิ้มดูที่ปลายนะครับผม เอ่ออบชุบมาทั้งใบนะครับผมแล้วก็มาเป่าสันด้านบนนะครับผมเดี๋ยวมาลองดู เนี่ยครับผม อืมนะครับผม ลองดูที่ปลาย เนี่ยครับผมแกะไม้ไผ่ได้เลย ถ้าเราทำมาไม่ถึงอะครับผมมันจะใช้งานหนักๆฟันสู้เหล็กแหนบไม่ได้เลยนะครับผมเนี่ย เนี่ย มันไม่หักนะพี่นะเนี่ย ปลายมันก็ไม่เปราะนะ เนี่ย เดี๋ยวเราลองดูตาไผ่นี่ด้วยครับผม ลองฟันสับเล่นๆดู โอ้โหกินตาไผ่ดีมาก ผมยังชอบเลยเหล็กตลับลูกปืนนะผมมันค่อนข้างรักษาคมได้ดีแล้วก็แข็ง แต่ข้อเสียของมันคือมันทำยากแค่นั้นเองครับผมกระบวนการผลิตมันเล่นกันเป็นวันเลยทีเดียว กระบวนการอบชุบของมันนะครับผมต้องรอต้องโชก อย่างน้อยๆการทำ annealing อ่ะหลังจากตีเสร็จอ่ะ สองชั่วโมงนะครับผมแช่ไว้ในเตา นะครับผม แจ่มนะครับผม ก็ สรุปสรุปผลอบชุบนะครับผม โอเคนะครับผม เหล็กตลับลูกปืน อ่อผ่านกระบวนการผลิตของผมเองนะครับผม ถักไว้ปลอกห้านะครับผมเส้นเล็กๆมีห้าสิบสองปลอกนะครับผมห้าสิบสองวงนะครับผมถักลายไทย แบรนด์ แบรนด์จะเป็นแบรนด์ของผมเองนะครับผม แบรนด์สุทันนะครับผม เอ่อราคานี้ ฝากราคานะครับผมเล่มนี้ สองพันสองร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับผม